สวัสดีค่ะซาร่านะคะแหมต้องบอกเลยว่าวันนี้มาหน้าสดเลยนะคะล้างเครื่องสำอางออกเกลี้ยงเลยตอนนี้ต้องบอกเลยว่าซาาแต่งหน้าเยอะมากทํางานเหนื่อยทุกวันนะคะจะเห็นได้เลยว่ามีรอยสิวนี่นะคะมีรอยสิวอยู่เลยแล้วก็ใต้ตาเนี่ยคล้ำม,มากๆเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะซาร่าไม่กลัวเพราะว่าซา,ามีตัวช่วยค่ะนั่นก็คือน,นี้เลยโอ้โห V2 Revolution ค่ะครีมสเตมเซลล์จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะซึ่งมีส่วนผสมขอ,ของสเต็มเซลล์ซึ่งแตกต่าง ที่อื่นแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นนวัตกรรมนี่ค่ะไฟโตเซลเทคค่ะซึ่งบำรุงลึกถึงชั้นเซลล์ผิวของเราเลยนะคะบอกว่าทาปุ๊บเนี่ยน่าจะดูเด็กลงขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะและแน่นอนค่ะวันนี้ซาก็จะใช้ตัวนี้ค่ะเป็นตัวช่วยก่อนนอนคืนนี้นะคะจะได้หลับฝันดีตื่นเช้ามาพบกับความสดใสวัยวเด็กกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะง่ายนิดเดียวค่ะอาทิตย์หนึ่งทาแค่2อสาครั้งก็พอนะคะโดยไม่ต้องไปทาเซรัม่มหรือตัวช่วยใดๆทั้งสิ้นครีมนี้ตัวเดียวอยู่เลยนะคะ หายทั่วเลยนะคะแล้วแต่อยากจะทาหนาทาบางนะคะแต่แบบทาบางๆก็อยู่แล้วจริงๆนี่ทาคอด้วยนะคะอกัน,น่าจะได้เด็กไปพร้อมกันเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมที่จะไปนอนแล้วนะคะนี่เนื้อครีมหอมมากแล้วก็ทาปุ๊บก็เย็นมากๆเลยนะคะนอนคืนนี้ตื่นขึ้นมาพบกับความเยาว์วัแน่นอนคะ่ะยิ่งทายิ่งเด็กอย่าลืมนะคะ V2 Revolution